Hip width apart นะ แล้วคุณจะหายใจเข้าครับ ยืดแขนขึ้น ยกแขนขึ้น look up แล้วก็คุณจะทำท่าเหมือนกับว่ากระโดดน้ำฮะพอหายใจออกเนี่ยเราทำมืออย่างนี้เนาะ แล้วก็โค้งโก่งตัวไปด้านหน้าครับ แล้วเราก็วางมือลงบนแพลตฟอร์ม ตรงที่ขอบเลยครับที่ขอบเลย แล้วคุณก็ดันมันออกไปครับ ดันมันออกไปเลย เหมือนกับท่า downward dog position ดันไปเรื่อยๆครับ ดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆเลย โอเคไหมครับ หลังจากนั้นครับหายใจเข้าครับ พอหายใจออกคุณพิมพ์ tuck ครับ เหมือนกับว่าเหน็บสะโพกเข้าไปแล้วค่อยๆ articulate ดีครับอย่างนั้นเลย แล้วก็พาตัวขึ้นมาครับทีละข้อกระดูกเหมือนเดิม แขนยกขึ้นสูง หายใจเข้าครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแขนนิดนึง หายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น มือด้วยกันหายใจออกกระโจนลงไป วางมือลงไปครับ แล้วก็ดันแพลตฟอร์มออกไปครับ ใช่ครับ แขนโอเคไหมแบบนั้น โอเคครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ tucking in articulate back up nice and tall อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดขึ้น มือนะครับ แล้วก็โค้งโก่งตัวไปด้านหน้า ยุบยุบช่องท้องเข้าไปครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ engage from the center แล้วก็ดันไปเลยครับ อืม หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ แล้วก็ tuck in one bone at a time แล้วแขนออกด้านข้างครับ แล้วก็ยืนตรง แล้วก็วางส้นเท้าตรงขอบเตียงเลยครับ ตรงนั้นเนาะอ่ะนี้ขาด้านที่ยืนครับ เหมือนกับว่า turn out นิดหน่อย อืม เสร็จแล้วนะครับ กางมือออกด้านข้าง คุณพิมพ์จะต้อง เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ เหมือนกับว่า engage นะครับ muscle ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าเกร็งมันครับ เออ เกร็ง ใช้คำว่าเกร็งแล้วกัน อ่า เหมือนกับว่า แล้วจะต้องใช้มันทำงานนะครับ ตัวนี้ คือจะไม่พักบนสะโพกนะ คุณพิมพ์จะต้องเก็บตัวนี้ทำงานได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหายใจเข้า คุณพิมพ์หายใจออกครับ ใช้เท้าด้านขวาดันเตียงออกไปครับ จนสุดเลย แล้วก็พากลับมา หนักไปไหมอ่ะลองลองลองหาระยะที่มันเหมาะสม หายใจเข้า หายใจออกยืด หนักไปไหมครับคุณพิมพ์
น่าจะได้
ได้นะ
เฉพาะขากลับที่มันจะสั่น
ใช่ใช่เพราะนั้นขากลับนะครับ control แล้วต้องไม่ทิ้งนะครับ ตรงนี้ต้องไม่ทิ้งเลย จะต้องเกร็งไว้ เกร็งขา แฮมสตริงพวกนี้จะต้องทำงานหมดเลยขานี้ นะครับ แล้วก็รักษาความสมดุล balance ไว้ ห้าครั้งต่อไปนี้ ผมอยากให้คุณพิมพ์ ทำงานแบบนี้ครับ คือไม่ต้องสุดขา คือเหมือนกับว่า pulsing นะครับ ก็คือยืดออกไปแล้วก็พากลับมา ใช่ครับ แล้วก็เตะออกไปเลย อ่า ใช่ครับ คือลักษณะว่าเรา กล้ามเนื้อมันยังทำงาน คอน อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีพักนะครับ ทั้งงอเข่าแล้วก็เหยียดเข่า ใช่ อย่างนี้ดีกว่า balance มันจะดีกว่าใช่ไหมครับ มันจะ control ได้ดีกว่า อ่ะ โอเคครับ แล้วหยุดทำครับผม อ่ะ เราจะเปลี่ยนข้าง ท่าเหมือนเดิมเลยครับ turn out แต่ว่าขาทำงานยัง parallel อยู่นะ ก่อนที่จะถีบออกไปนะครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ เกร็งกล้ามเนื้อก้น เกมก้นตัวนี้ และกล้ามเนื้อต้นขาทั้งหมด แล้วก็เตะออกไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะครับ ยุบท้องอย่าลืม ใช่ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก ห้าครั้งสุดท้ายครับ แตะเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เยี่ยมครับผม กลับมา อ่า
อันนี้แบบว่าใช่
ได้ครับผม อืม แล้วก็ลดลดแขนนิดนึงให้ต่ำกว่า ให้ต่ำกว่าระดับ ไหล่ มันจะช่วยลด ความเครียดตรงนี้นิดนึงนะ มันจะทำให้ตรงนี้มันได้ มันได้คลายนิดนึงนะ แล้วก็รักษาความสมดุลไว้นะ แล้วก็ number four number five six Seven, eight, nine, and ten. Very good. โอเคครับ สลับด้าน Turn out, square in the hips. โอเคครับ Engage the glute. สามอย่าเอนตัวไปด้านหน้าเยอะไปนะครับอ่าใช่แล้วอืมเก้าสิบโอเคครับผมอ่าทีนี้เราจะหังตอนนี้พาราเรลก่อนอ่ะย่อขาข้างนู้นนิดนึงครับย่อลงไปอ่าอ่ะไปเลยครับทีนี้
ก็คือขยับเฉพาะขาหลัง
ใช่ครับเฉพาะขาหลังขาเดียวใช่อ่าแล้วตรงนี้นะครับพยายามตัวต้องแบบนิ่งเลยนะครับนิ่งเลยเฉพาะขาหลังที่เราเหยียดออกไปแต่เราไม่เคลื่อนตัวไม่เคลื่อนสะโพกนะครับไม่เคลื่อนตัวไม่เคลื่อนสะโพกตรงนี้จะใช้กล้ามเนื้อก้นล้วนๆเลยเขาเรียกว่าท่าเหยียดสะโพกนะฮะพอทุกครั้งที่คุณพิมเตะขาออกไปก็นึกซะว่าเราก็จะนึกว่ากล้ามเนื้อสะโพกอ่ะมันหดตัวเนี่ยนะครบสิบแล้วก็หยุดทำครับแล้วก็เปลี่ยนโอเคครับแล้วก็เตะไปดีครับดีอืมดีครับ control ว่าในสะโพกอืมโอเคกลับไปเท้าทางขวาอีกครั้งตอนไปตอนนี้แล้วก็จะเป็นท่า turn out คุณพิมพ์เริ่มต้นเหมือนเดิมเลย วางเท้าลงไปก่อนพอวางเท้าได้ปั๊บเราก็ยกเข่านั้นขึ้นเป็นท่านี้เหมือนกับท่าแคลมใช่ต่อไปมันจะท่า turn out ทีนี้ตรงนี้นะครับจะสำคัญมากว่าถ้าเริ่มเมื่อยแขนยืนท่านี้ก็ได้อ่ายืนท่านั้นก็ได้อ่ะ ดีครับแล้วก็พยายามเก็บเข่าด้านขวานะครับให้เปิด ให้สูงขึ้นโดยที่เราไม่พลิกสะโพกเลยอ่าโดยใช้
เปิดไม่ได้เลย
แสดงว่าตึงตึงตึง โอเคครับนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรคุณบิมให้เห็นว่ามัน turn out อ่า ผมเห็นกล้ามเนื้อมันเริ่ม shake แล้วแสดงว่าโอเคแล้วครับเริ่มได้เลยอืม นิดหน่อยก็ได้ครับ turn out turn out เก็บเข่าสูงไว้ เออนั่นแหละ และท่าพวกนี้นอกจาก strength แล้วยัง good with balance ก็คือการสร้างความสมดุล รักษาความสมดุล อืม นะครับสิบแล้วก็หยุดทำอืม ขัดกับหลักการชีวิตคนเราในปัจจุบันนี้นะ
ที่เราจะเร็วๆใช่ไหม
เราชอบทำเร็วๆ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 ใช่ไหม แต่ต้องไปทำอะไรช้าๆ control control เนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ท้าทาย ดีครับ alignment ดีมาก body posture ก็ดีนะครับ โฟกัสไว้โฟกัสไว้แล้วก็หายใจ โอเค
ตัวเอง
โอเคนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย pick up the daisy นะโอเคนะสองขาทำงานพร้อมกันนะครับ หายใจเข้า หายใจออกครับทั้งสองขาทำงานพร้อมกัน ทำงานสม่ำเสมอกัน ดีครับ ดีครับ อ่ะ สลับข้างก่อนครับคุณเน สลับข้างก่อนครับ
เอาสลับก่อนไปทาง
สลับก่อนครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราไป pick up the daisy ทีหลัง เพราะว่า บางทีร่างกายมันต้องการแบบว่า ปรับสภาพนิดหนึ่ง แล้วก็อย่างเดี๋ยวพอเราต้องโน้มตัวอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะ ใช่ใช่
ถึงความสปริง
ใช่ใช่ เพราะนั้นกล้ามต้องใช้กล้ามเนื้อขาแต่ผมรู้ว่าก็คุณพิมพ์กล้ามเนื้อขาแข็งแรงอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวพอตอนที่เราออกไปแล้วกางออกเนี่ย จะต้อง ให้แน่นเลยครับแล้วก็
เออ
โอเคครับ ทีนี้เรา ดอกไดซี่บานละ จะต้องเก็บมัน
คือร้อนอะ
ใช่
เก็บดอก
โอเคครับ ออกไปก่อนครับ แล้วก็ ส่งไว้นะ ลงไปเลยครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ กอบโกยมันขึ้นมา ดีมากครับ แล้วก็ มายืนท่าตรง แล้วก็กลับมาครับ มายืนท่าตรง ใช่ ใช่ครับ คือเสร็จไปหนึ่งเซต แล้วเราก็เก็บอีก
เก็บค่ะ
อีกสี่เซต ได้เลยครับ ออกไปเลย มั่นคงครับ มั่นคง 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 เยี่ยมมาก อ่า ดีมากครับ ช่วงนี้เยี่ยมยอดเลยคุณพิมพ์ มีที่เดียวก็คือตรงนี้ ตรงคอ
เป็น
คุณพิมพ์โน้มตัวแล้วก็ พักคอลงไปได้เลยครับ แบบนี้เลย
อ๋อไม่ควรจะแหงนเหรอ
ใช่ เพราะนั้นมันจะเกร็งไปนะ โอเคครับ ไป ขาทำงานหนัก แต่ลำตัวยืดยาวใช่เลย perfect excellent that's it got it อีกสองครั้งครับ บอกเลยสิมันบานเยอะมากต้องเก็บให้หมด โอเคครับ แล้วโน้มลงไปเลย ลำตัวโค้งยาว สูง โอเคครับ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก ยืดขยาย โน้มตัว relax ขาทำงาน แล้วก็ beautiful โอเค โอเคครับ ทีนี้เรายังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเก็บอีก อะไรครับ ดีครับ อืม nice and tall ครับ กลับมาเลยครับ อืม นี่ผมรู้สึกว่าเราจะโน้มไปหน้านิดนึง อ่า อ่ะ เริ่มครับ อีกสาม รู้สึกโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ ดีครับ ครับ Coming up nice and tall, breathe in and come back.
แล้วก็ ตรงโอเค excellent ผมผ่าน อืม ครับไปน้ำหนักลงอยู่เท้านี้เยี่ยมโอเคครับอ่ะย่อลงไปอีกอ่าแต่ตัวตรง
เดี๋ยวนะตอนกลับเข้ามาให้ยกส้นขึ้น
ใช่ครับผม
ตอนถีบออกไปให้
ตอนตอนเหยียดออก flat เรายกขึ้นตอนกลับมาใช่ครับ เพราะนั้นส้นมันจะ ยกและลงยกและลงไปเรื่อยๆโอเคครับ ตัวต่ำอีกนิดนึงอ่า yes โอเคครับ อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเราเปลี่ยนข้าง อืมอ่ะ
ทีหนึ่งเป็นการ
แถมนะ
เออ ชี้ลงที่ต่ำโอ้โห
<laughs> ใช่ยิ่งต่ำมันก็จะท่ามันก็จะยิ่งสวยแล้วเราก็จะเหมือนกับว่ามันจะได้ศูนย์มากกว่าถ้าเราอยู่สูงเนี่ยมันจะ
สั่น ถีบก็ไม่ไปนะ
ใช่ถีบมันก็ไม่ไปเพราะว่าระยะมันก็จะสั้นลง โอเคครับ flat กลับมายก ดีครับอืม โอเค ดีครับ รอบต่อไปเราจะใส่มือเข้าไป นะครับลดตัวลงก่อนหาท่าที่ถูกต้องตรงนี้บางครั้งเนี่ยผมวางนี้ชิดตรงนี้เลย เราจะได้แบบว่าถีบง่ายขึ้นใช่ไหม แล้วจากนั้นคุณก็ ยื่นมือออกครับแล้วเราก็อย่างนี้เลยครับ <laughs> เห็นมือไหมเห็นมือผมนะ อย่างนี้นะ
โอเค
ทีนี้พอคุณอย่างนี้ว่ากลับอย่างนี้เรากำนะพอเตะออกเรากลาง
โอเคค่ะลองดู คือแค่นี้แค่นี้ก็แบบมีการแบบ ส่งแขน
ใช่ใช่
เข้าออกกลาง
ครับผมเนี่ย หัวหล่นใช่ไหมครับอ่ะ นี่ครับกำอย่างนี้นะ อ่ะ พอเตะออกครับ ใช่ ดีครับดี number five six หายใจเข้า eight nine and ten โอเคครับอืม เอาเลยครับ ดีครับ อืม <laughs> ดีครับผมดีครับเยี่ยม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 มาก ตรงนี้นะครับคุณเอ็มกล้ามเนื้อที่ทำงานหนักคือกล้ามเนื้อใต้วงแขน เพราะนั้นที่สำคัญก็คือช่วย ปกป้องตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า เราทำได้โดยที่คุณพิมพ์ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ เหมือนกับว่ากดไหล่ลงใช่ พอกดไหล่ลงว่าตรงนี้กล้ามเนื้อพวกนี้จะทำงานพอกล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานได้ถูกต้องพวกนี้ก็จะ ผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานด้วยกันเป็นกลุ่ม กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามก็จะผ่อนคลายเมื่อกล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งทำงาน ลดสะโพกลงนะครับแล้วก็ ดันไปเลยครับ เนี่ย พอขากลับพิมพ์นึกถึงตัวเองเป็นเรือขนาดใหญ่ กดตรงนี้ลงยกอกขึ้นมองไปด้านหน้าอ่า รักษานะครับ รูปร่างรูปทรงตรงนั้นไว้ โอเคครับแล้วทีนี้ตัวนิ่งมากเลย ตัวนิ่งมากเลย เราแค่ใช้กล้ามเนื้อตรงใต้วงไหล่ทำงานแค่นั้นเอง ดีครับอืม สวยงามแค่นั้นเอง มืออาจจะ กว้างหน่อยก็ได้คุณพิมพ์ กลับไปเดี๋ยวผมอยากให้คุณพิมพ์เลื่อนมือเพราะว่าการที่มือเรากว้างมันก็จะช่วยเปิดไหล่ให้กว้างออกไปมันจะได้ไม่มาเขาเรียกว่า pinch ตรงนี้นะครับกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะได้ผ่อนคลายนิดนึงมันจะได้ไม่กดเข้ามา ใช่ครับ อ่า ดีครับ ครั้งสุดท้าย อืม ต่อไปเรามา firm the butt ใช่ครับ แล้วก็ยังใช้อารมณ์เดิมก็คือหมายถึงว่าใช้กล้ามเนื้อ lat เนี่ยนะครับ แล้วก็ serratus anterior บริเวณที่ผมจับเนี่ย กดสะบักลง ตรงนั้นต้องทำงานแข็งแรงเลยนะ แล้วก็ rotator cuff ทั้งหมดเลยนะ โอเคครับ เออ แต่เข่ายังอยู่ประมาณนี้มีเข่าอยู่ประมาณนี้ เออ ใช่แล้ว ทีนี้เราก็งอเข่าเข้าไปหาบาร์ แล้วก็เตะออก งอเข้าไป เตะออก งอ ลดสะโพกนิดนึง เตะ เตะ two one อ่ะ พักลงครับนิดนึง เข่าแค่ขนานกับเตียง โอเคครับ แล้วก็พามาให้ลึกที่สุดเลย ก่อนที่จะเตะออกไป ได้ไหม Two one เยี่ยมมากครับ แล้วก็พักลง โอเค นอนได้ครับ และรักษาระดับนี้ไว้นะครับ จากนั้นครับ เหยียดขาออกไปสักประมาณอีก ยี่สิบ องศา แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นคุณพิมพ์เริ่มเริ่ม เริ่มรู้สึกถึงแรงต้านแล้วใช่ไหม ตอนนี้คุณพิมพ์รักษาแพลตฟอร์มให้มันนิ่งที่สุดเลย คุณพิมพ์จะหายใจเข้า หายใจออกครับ ยกกระดูกขึ้นทีละชิ้นครับ สู่ท่าสะพาน หายใจเข้าครับ หายใจออก articulate down from the top one bone at a time ใช่ครับ ถูกต้อง จนกระดูกก้นกบแนบกับเตียง แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกครับ ยกจากกระดูกก้นกบ กระดูกกระเบนเหน็บ กระดูกส่วนเอวส่วนอก แต่ถึงไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นถึงคอนะ ไม่ต้องไม่ขึ้นถึงคอนะ เราไม่ต้องการไปไปสร้างความกดดันให้กับกล้ามเนื้อไอกระดูกคอมากนะ หายใจเข้า หายใจออกครับลงมา ขาลงนะ lengthen ก็คือยื่นยื่นเหยียดกระดูกสันหลังออกไป โอเคครับ ดีมาก หายใจเข้า หายใจออกครับ ยกขึ้น เตียงนิ่งเลยครับ เตียงนิ่งเลย หายใจเข้า หายใจออกครับ ลงมา ทีละข้อกระดูก สร้างความนุ่มนวลไม่ต้องไปเกร็งเลย กระดูกสันหลังมันมีเป็นข้อ เราก็นึกว่าเราค่อยๆทิ้งมันลงมา จัดวางมันทีละข้อ ทีละข้อ ทีละข้อ หายใจเข้า หายใจออกครับ ยกขึ้น ทีนี้คุณนิ่มยกขึ้นและอยู่นิ่งตรงนั้นนะ หายใจเข้า หายใจออกครับ เรายืดขาเหยียดขาออกไปเลยให้สุด กลับมายกเข่าสะโพกให้สูงที่สุดเลย อ่ะ แล้วก็ออกไปอีกครับ หายใจเข้า หายใจออก อีกสี่ครั้งครับ ยกให้สูงไว้เลยครับ ยกสูงไว้เลย อ่า อีกสาม อีกสอง ครั้งสุดท้าย หยุดไว้เลยครับ articulate down ปุ่ม ปุ่ม one bone ตุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ดีมาก โอเคครับ